พ่อ วันนี้คุณครูให้การบ้านมาค่ะ ให้มาทำการแก้สมการ หนูทำไม่ได้เลยค่ะ พ่อช่วยหนูได้ไหมคะ ข้อไหนเหรอลูก มา เดี๋ยวพ่อช่วยเอง อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะพ่อ แค่หนูอยากให้พ่ออธิบายว่าหนูจะทำยังไง แค่อยากให้พ่ออธิบายเรื่องการแก้สมการให้หนูฟังอะค่ะพ่อ อ๋อ ได้สิ มา เดี๋ยวพ่อจะอธิบายให้ฟัง การแก้สมการ หนูต้องรู้ความหมายของสมการก่อน ก็คือ สมการจะเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับ ถึงจะเป็นสมการได้ ถ้าประโยคสัญลักษณ์ไหนที่มีเครื่องหมายเท่ากับ ก็จะเป็นสมการ ถ้าประโยคสัญลักษณ์ไหนไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ ก็จะไม่เป็นสมการ สมการจะมีทั้งสองแบบ ก็จะมีสมการจริงและสมการเท็จจ้ะลูก พ่อ แล้วสมการเนี่ย มันคือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมคะ แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นสมการบ้าง พ่อยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยสิคะ ได้สิลูก เดี๋ยวพ่อจะยกตัวอย่างสักประโยคสัญลักษณ์ให้ฟังเอง 3 บวก 2 เท่ากับ 5 5 บวก 5 เท่ากับ 10 12 หาร 6 เท่ากับ 2 20 บวก 20 เท่ากับ 40 45 บวก 55 เท่ากับ 120 6 บวก 6 เท่ากับ 15 7 บวก 7 เท่ากับ 14 อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะพ่อ
เพราะฉะนั้นแค่เข้าตั้ง
โอเค งั้นดีแล้วจ้ะที่ลูกเข้าใจ งั้นต่อไปพ่อจะอธิบายเรื่องสมการที่เป็นจริงให้ลูกฟังนะจ๊ะ สมการที่เป็นจริงก็คือสมการที่มีคำถามอยู่ข้างซ้าย และจะมีคำตอบที่อยู่ข้างขวาที่ตรงกับสมการที่อยู่ข้างซ้าย เช่น สมการนี้ 5 คูณ 4 เท่ากับ 20 6 คูณ 6 เท่ากับ 36 4 คูณ 4 เท่ากับ 16 7 คูณ 2 เท่ากับ 14 8 คูณ 8 เท่ากับ 4 9 คูณ 12 เท่ากับ 108 2 คูณ 4 เท่ากับ 8 นี่แหละที่พ่อยกตัวอย่างมาทั้งหมด นี่คือสมการที่เป็นจริงจ้ะลูก พ่อคะ แล้วสมการที่เป็นเท็จล่ะคะพ่อ
มีอะไรเหรอพี่
ลูกอยากรู้เรื่องสมการที่เป็นเท็จใช่ไหม ได้เลย สมการที่เป็นเท็จก็คือจะต้องมีคำถามอยู่ข้างซ้าย
ที่แยก
และมีคำตอบอยู่ข้างขวา
ไม่ซับซ้อน
แต่คำตอบที่อยู่ข้างขวานั้นจะไม่ตรงกับคำถามที่อยู่ข้างซ้ายจ้ะลูก
ค่อยๆคิดแต่ถ้าเริ่มคิดขึ้นมาก็จะแปลกๆ
เช่น
นะครับ
สมการนี้
ใช่ไหมครับอะไรแบบ
3 คูณ 2 เท่ากับ 10 7 คูณ 7 เท่ากับ 40 8 คูณ 8 เท่ากับ 66 3 คูณ 3 เท่ากับ 12 นี่แหละคือสมการเท็จที่พ่อยกตัวอย่างให้ลูกฟังนะจ๊ะลูก พ่อคะ แต่ว่าการบ้านที่คุณครูให้หนูมา มันเป็นโจทย์ที่คุณครูให้หาสมการเป็นตัวที่ไม่ทราบค่าค่ะพ่อต้องหายังไงหรอคะ หนูไม่รู้อะค่ะ คุณครูให้การบ้านลูกมาให้มาหาสมการของตัวไม่ทราบค่าใช่ไหม ง่ายมากๆเลย ต้องจำหลักสูตรตามนี้ในการแก้สมการ เห็นบวกย้ายเป็นลบ เห็นลบย้ายเป็นบวก เห็นหารย้ายเป็นคูณ เห็นคูณย้ายเป็นหารจ้ะลูก พ่อคะ จริงๆแล้วมันก็ง่ายมากเลยนะคะ หนูเข้าใจแล้วค่ะพ่อ ถ้าเข้าใจแล้วก็ดีแล้วลูก งั้นพ่อจะไปทำงานก่อนนะ แล้วหนูทำการบ้านไปนะลูก